สวัสดีค่ะ ทริปนี้ก็ยังเป็นทริปที่ป้าโมไปประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาป้าโมไปไหว้พระบนเขาที่เขาพระตำหนักพัทยานะคะ นี่ค่ะ ตะกี้จะเป็นวัดพระใหญ่นะคะ โอ้สวยมากเลยนี่ค่ะวัดพระใหญ่ อยู่ที่เขาพระตำหนักพัทยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระนอนค่ะ อันนี้ก็พาป้าเนาะเดินสำรวจวัดนะคะ ป้าก็มีอะไรข้องใจหลายอย่างมากเกี่ยวกับพระนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนี่คือภาพครอบครัวของเรานะคะ นี่คือครอบครัวโมริตะนะคะ แม่มีลูกสาวสองคนจ้า นี่ค่ะ นี่คือเจ๊เอยค่ะ อีกคนหนึ่งชื่อน้องอิงอิงนะคะ นี่ค่ะ ป๊ากลับไปประเทศไทยคือนี่ป๊ากลับมาแต่งงานนะคะ แต่งงานกับแม่นี่ค่ะ แต่งงานเสร็จแล้วเราก็มาเที่ยวกันที่พัทยานะคะ อันนี้คือพัทยาค่ะ ที่เห็นไกลๆอยู่นั่นคือทะเลกับท้องฟ้านะคะ นี่ค่ะ ถ่ายรูปครอบครัวกันค่ะ ตอนนี้น้องอิงอิงก็มาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นได้สามปีสองปีกว่าจะสามปีแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเจ๊เอ้ยอยู่เมืองไทย เดี๋ยวก็จะตามขึ้นมาในเร็วๆนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เก็บภาพครอบครัวกันนะคะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะอีกที่หนึ่งเขาจะเป็นแบบว่า นี่ค่ะเขาตัดภูเขาครึ่งลูกเลยนะคะ แล้วก็สลักเป็นรูปพระนะคะ เฮ้เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ลืมใครรู้ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ อันนี้เรียกพระอะไรอะเขาเขาชีจันหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเขาชีจันนะแม่ว่าใช่หรือเปล่าคะ ใช่ไม่ใช่ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้ด้วยนะคะ แม่ก็ลืมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พาป้าโมไปเที่ยวไปไหว้พระจบทริปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงรอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าแม่จะเอาคลิปอะไรมาลง ก็จะเป็นทริปของป้าโมเที่ยวที่เมืองไทยอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านโมริตะ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย